วันนี้ทางปปสภาคห้านะคะร่วมกับทางตำรวจภูธรภาคห้าค่ะจับกุมยาเสพติดนะคะในเครือข่ายของยาเสพติดพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะสามารถยึดยาบ้าได้กว่าเจ็ดล้านเม็ดค่ะ
พลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พร้อมด้วยทางตำรวจปปสภาค ห้า นะคะ มีการจับกุมยาเสพติดในพื้นที่ของอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา สามารถที่จะยึดของกลางได้เป็นยาบ้าจำนวนกว่า เจ็ด ล้านเม็ดค่ะ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ทางชุดปฏิบัติการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย ก็ได้รับแจ้งว่าจะมีกลุ่มที่ลำเลียงยาเสพติดโดยใช้รถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ในการบรรทุกยาเสพติดและรถนำทางค่ะ โดยจะมีการลำเลียงยาเสพติดมาจากอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายเข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศ เจ้าหน้าที่ชุดติดตามจับกลุ่มจึงได้มีการเฝ้าสังเกตนะคะ และก็ไปพบสิ่งของค่ะที่บรรทุกอยู่หลังรถกระบะนะคะ ประกอบกับท่าทีมีพิรุธของกลุ่มลำเลียงยาเสพติดนะคะ จึงได้มีการเรียกตรวจ แต่ว่าคนขับรถกระบะค่ะมีการแหกด่านทางเจ้าหน้าที่นะคะ บริเวณด่านกักกันสัตว์นะคะ ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ส่วนเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งค่ะ สามารถติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาที่เป็นคนขับขี่รถจักรยานยนต์นำทางได้ค่ะ โดยเมื่อตรวจสอบไปที่ห้องผู้โดยสารและท้ายรถกระบะดังกล่าวนะคะ พบยาบ้าจำนวน สามสิบสาม กระสอบด้วยกัน รวมกว่า เจ็ด ล้านเม็ดนะคะ เจ้าหน้าที่จึงได้มีการรวบรวมพยานหลักฐาน พร้อมควบคุมตัวผู้ต้องหา ส่งในพื้นที่ของสถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียงแสนดำเนินคดีต่อไปค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการเร่งสืบสวนหาเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มที่มีการลำเลียงยาเสพติดกลุ่มนี้นะคะตลอดจนเส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องด้วยเนื่องจากเป็นการลำเลียงยาเสพติดในปริมาณที่มากนะคะแล้วก็คาดว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายค่ะ